โอ้ยเด็กคนนี้วาดรูปเก่งจังมีพรสวรรค์เอาพี่ไอ้เอ๋ที่นี่ที่ไหนกันนะฉันคือนักร้องโอเปร่าชื่อดังนะจ๊ะใครที่อยากรู้ว่าฉันชื่ออะไรฉันชื่อแซงเกรียนะจ๊ะจะบอกให้ดูสิฉันต้องปั้นหุ่นขนาดเนี้ยฉันเคยเป็นนางแบบมาก่อนนะจ๊ะ เน่ ไหนไหนนี่ดูสิฝีมือการแยกร่างของฉันเนี่ยฉันมีพลังวิเศษด้วยสามารถย้อนกลับมาได้ความสามารถของฉันมันเก๋ไหมมันจึ้งไหมแต่ว่า cooldown นานเวอร์เวอร์ เนี่ย เดี๋ยวฉันเจอคนนะ ฉันเจอฉันจะเจอคนมาชาตินี้เนี่ย หูขึ้นแต่ไม่เจอคนเอ้าหูหายเฉย ฉันหูดีมากเลย มันเป็นพรสวรรค์ของฉันอะ พอดีว่าฉันน่ะเป็นนักร้องโอเปร่าจริงๆนะจ๊ะใครที่อยากฟังฉันร้องเพลงฉันจะร้องให้ อะเดเหมือนฉันจะเจอ ลูกของฉันนะใช่หรือเปล่าไม่น่าใช่นะลูกของฉันไม่ใช่แบบนี้อ่ะ นั่นมัน ศาสตราจารย์ลูชิโน่เดี๋ยวฉันใช้ร่างไฟเยอร์ของฉัน ไปหาอิศาสตราจารย์ลูชิโน่ หืม เฮ้ นั่นเนี่ยมันอยู่ตรงนั้นฉันกำลังมาแล้วก็ฉันพยายามที่จะฆ่าแกให้ได้ศาสตราจารย์ลูชิโน่เปี้ยงแน่เป็นไงล่ะ ไงล่ะเจอฝ่ามือเข้าไป ไม่ใช่ฝ่ามือฉันสิ มันคือหน้ากากจากร่างโลไฟของฉัน ร่างโคลนของฉัน ใช่แล้ว เอ๊ะ นั่นมันคุ้นคุ้นอ๋อนี่มันโจทย์เก่าของฉันนี่นาอินดักศาสตราจารย์ลูชิโน่ แกนี่เป็นไงล่ะ เดี๋ยวแกจะโดนตบเห็นฉันทะลุได้แล้วก็ไปอ้างเน่เข้าไปเป็นไงล่ะ ดูเหมือนว่าครั้งนี้ฝ่ามือมหานครของฉันจะใช้ได้ฉันก็กำจัดไม้ที่มันขวางทางฉันไปก่อนฉันไม่ชอบให้ใครมาขวางทางฉัน เอวฉันเนี่ยรู้ไหมว่าเอวฉันเนี่ยสิบห้านะจ๊ะ กว่าจะปั้นหุ่นปั้นสะโพกได้ขนาดเนี้ยคือไม่ใช่ว่าฉันเนี่ยจะทำได้ง่ายๆเลยนั่งไปก่อนนะจ๊ะเดี๋ยวจะสอนร้องโอเปร่าให้แต่ว่าฉันเจออีกคนป่าตบไปทีนึงก่อน ไหนมาสิใครกลัวแกฮะ
เข้ามาสิ เข้ามาเลย นึกว่าฉันกลัวเธอนักเหรอ
เออคิดว่าฉันกลัวเธอมากเหรอฮะเป็นไง แล้วจะไม่มาช่วยไอ้ศาสตราจารย์ได้จริงเหรอ แกดีๆนะจ๊ะไอ้นางคนป่าเมโร ชื่อก็แปลกประหลาดพิกลพิการไม่เหมือนคนอื่น นี่ อีศาสตราจารย์ฉันจะบอกเอาไว้ให้นะว่าฉันไม่กล้าเอาตัวเองเนี่ยมา เบียดไปเฉียบชนฉันแบบเธอหรอกนะ งั้นฉันจะให้เงาฉันมา นี่ฉันปาร่างโคลนของฉันไป ร่างโคลนที่หมายถึงโคลนที่มันสกปรก เหมือนกับแกเลย ได้ข่าวว่าแกมันเป็น hunter แล้วไม่ใช่เหรอ เอาแล้วฉันจะตีเก้าอี้ทำไมเนี่ย ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน อืม ไหน มันอยู่ไหน ออกมาสิ นี่เพื่อนแกตายแล้ว งั้นเดี๋ยวแกเจอแน่ เจอแน่เลยบอกเลย เอ๊ะ เหมือนฉันจะเจออีนางเทรซี่หุ้ยตายแล้ว มีนกมาจู่โจมขนาดนี้ งั้นฉันก็ต้องเปี้ยงนี่ โดนไปหนึ่งที ข้อหาไปขโมยนกของอีไลมาใช่ไหมเนี่ย ฉันรู้ทันนะ อีนางเทรซี่แกไปขโมยนกของอีไลมาใช่ไหม ฉันก็ว่าอยู่ว่าทำไมอีไลมันบ่นว่านกมันหาย และคิดว่าแกจะหนีฉันพ้นเหรอ เอาเสกหุ่นมาทำไม ฉันงง ก็ถ้ากูไม่ได้เล่น Roblox กูให้หุ่นมาเล่นแทนไง โอ้โห อีเหี้ยนี่เด็กติดเกมแน่เลย กูก็ตีไปเลย ไม่ให้เล่น ติดเกมมากใช่ไหม ไม่ต้องเล่นหรอก Roblox อะเดี๋ยวนี้มาขี่หมูอะไรกันฮะ โอ้ยมันมากแม่ เดี๋ยวแกจะได้รู้นะจ๊ะว่าฤทธิ์ของแซงเกลียเดี๋ยวมันเป็นยังไง เดี๋ยวแม่แซงเกลียจะตบให้นะลูก อย่ามามั่นให้มันมาก อย่ามามั่นให้มันมาก หืม ถือว่าเตือนแล้วนะจ๊ะ ให้โอกาสสุดท้ายนะจ๊ะ เอานี่มาตีทำไมเนี่ย โอ้ยรู้ไปว่ามาผลักกันแล้วมันเจ็บนะจ๊ะ ตีไปหนึ่งที ฉันฝากรอยไว้กับตัวเธอก่อน อีนางเบอโร เอ้า อีเฮเลนามันมาช่วยอีเทรซี่ไปแล้ว แต่ฉันไม่ปล่อยไว้หรอก ฉันเก็บสอง เก็บเรียบ ตัวแม่ไง ไหนไหนไหน จะไปไหนฮะ จะไปไหนได้ไกลหอเสกหุ่นมาเล่น Roblox อีกแล้วนะ เฮ้ย สุดท้ายก็โดนตีอยู่ดีจ้า หมดโอกาสแล้ว เอาตีไม่โดน ครั้งนี้แหละ ครั้งนี้ฉันจะไม่พลาด เปี้ยง นี่ เป็นไงล่ะ จับนั่งรอเรียนโอเปร่าไปก่อนเลยหวังว่าอีนางเฮเลนามันจะไม่มานะ โห นี่ก็ปั่นไฟไปเยอะแล้ว เหลือแค่สองเครื่องแล้ว แต่ว่าตัวปั่นไม่น่าจะได้ปั่นนะไอเมอโรน่าจะปั่นอยู่คนเดียว ตอนนี้มีแต่นางเฮเลนานะจ๊ะ โอกาสสุดท้ายแล้ว ตัดสินใจเองเลยว่าจะให้คนตาบอดมาช่วยหรือเปล่า เหมือนฉันเห็นอะไรแวบๆอยู่ตรงนั้นอะ อะไรอะทุกคนคิดว่าอะไร เอามาช่วยแล้ว นี่ เอาทำไมตีไม่โดนเนี่ย hitbox แปลกประหลาดแต่ก็ฝากแผลไว้ก่อนสักหนึ่งแผลกับนางเฮเลนาบล็อกไม่ได้หรอกจ้าไหนไหนไหน ตัวไหนเปรี้ยวตีนฮะ ตัวไหนอยากมีเรื่อง แกอยากเจอฉัน blink ไหมเดี๋ยวฉันจะ blink ให้แกดู นี่บลิงเอ๊ะเป็นไงล่ะ เจอตัวแม่ตัวจริงเข้าไปแกมันตัวโลกอย่ะ กลับคฤหาสน์ไปก่อนนะจ๊ะ ไปรอฉันก่อน แล้วก็ฉันจะไปบอกอีไลด้วยว่าแกไปขโมยนกมันมาทรมาน แกไปเอานกมันมาทดลองใช้กับหุ่นยนต์ของแกใช่ไหม หืม ยังปิดตำนานหุ่นยนต์เล่น Roblox แล้วหนึ่ง เอาฉันเนอติดกล่อง หืม เมื่อกี้ไอ้เมอโรมันปั่นเครื่องนี้จนเสร็จเลย มันไปเอาเครื่องนั้นอีกแน่เลย ฉันจะไปดูว่ามันใช่เมอโรหรือเปล่า หรือไปอีเฮเลนา ทำไมฉันรู้สึกว่าเหมือนจะเป็นเฮเลนา หรือว่า อ๋อ นี่มันเป็นเมอโร ว้าย ตายแล้วฉันถูกชน ตี ใช้ทำไมตีไม่โดน เออ โดนสักที เฮ้ย ฉันละงง ไหนไหนไหน เฮ้ย หมูยังไม่หมดอีกเหรอ ทำไมอิชาชูมันไม่หน่วยเหนื่อยเลยฮะ เฮ้ย ไม่เหนื่อย ฉันพูดผิดอ่ะ อีชาชูแกก็เนาะ ฉันก็ไม่มีบลิงก์แล้วถ้าฉันมีที่ฉันใช้ไปแล้ว เปี้ยง ไม่ต้องข้าม ฉันปิดหน้าต่างเรียบร้อยไม่ให้มีใครข้าม แล้วฉันก็สลับก่อน ฉันขอวางดวงตาพิศวงไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวฉันไปหาอีเฮเลน่าก่อน อย่าหนีไปไหนเด็ดขาด ไม่นั้น ฉันจะคิวแก อย่างสาสมกับเก้าอี้ ฉันจะมัดแกติดกับเก้าอี้และลอยขึ้นไปบนฟ้า นางอยู่ไหน นั่นไงฉันเจอแล้วเครื่องนั้น โหกำลังปั่นแบบนัวนัวเลย นี่ไงเจอตัวสักที แล้วก็ฉันก็พุ่งไปเลย หืม เก่งนักใช่ไหม เก่งนักใช่ไหม เป็นไงล่ะ โดนเข้าไป ฉันกลับ เดี๋ยวฉันจับแกมัดกับเก้าอี้ก่อนแล้วเดี๋ยวฉันกลับไปหาเมอโรมันจะลุกเองเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ ไหนมันลุกแล้วยัง ลุกแล้วยังนะ อ้า ลุกแล้วมันขี่ชาชูไว้แน่เลย แต่ว่าคูลดาวมันพอดี นี่ไง เอา เข้ามุมทำไม หมูติดเหรอ ว้าย ตายแล้วฉันโดนชน แกบังอาจไปชนฉันได้ไง ฉันยังไม่ตีหมูแกหรอก ฉันจะตีแกได้นั้น ฉันไม่ตีหรอกอิชาชูอ่ะ ฉันรอหมูหมด หมูหมดเจอกันหลังเซเว่นปิดนะ เอาจะชนฉันเหรอ ฉันไม่ให้ชนหรอก เอา ฉันไม่ชน เป็นไงล่ะ ทำไม แกไม่ได้ขี่รถซะหน่อย ฮะ แกเป็นเพื่อนกับไอ้โจ๊กเกอร์นี่นะฉันลืมไปแล้ว แกอยากลงหลุมใช่ไหม ถ้าแกอยากลงหลุมแกก็มากราบเท้าฉันซะ ไหนกราบเท้าฉันสิ เออ ว่านอนสอนง่ายดีแฮะ งี้งี้เดี๋ยวฉันตบเลย แต่ว่าจริงๆแล้วฉันไม่ให้แกลงหลุมหรอกจ้ะ <laughs> ไปนั่งเก้าอี้ไปไปนั่งเก้าอี้กันนะจ๊ะ คุณเวอโร เอาเอากลับไปอยู่บนสวรรค์วิมานกับนางไอวี่และกลายเป็นผีเหมือนกันแล้ว
เกี่ยวอะไรกับกู そうさの手から。